คราบดำบนแผ่นน้ำแข็งของกรีนแลนด์เหล่านี้ไม่ใช่แค่คราบธรรมดา ในทุกฤดูร้อนน้ำแข็งที่ปกติจะเป็นสีขาวสว่าง จะกลายเป็นสีเทาขุ่นในบางพื้นที่ สิ่งที่เรียกว่า Dark Zone นี้เป็นปริศนามาเป็นเวลานาน จนกระทั่งการศึกษาวิจัยบางกรณีค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงที่พิสดารนี้เกี่ยวข้องกับลักษณะที่แปลกประหลาดของสาหร่ายสีแดง เขียว และน้ำตาล แต่ส่วนที่น่ากลัวที่สุดคือการกระจายของสาหร่ายนี้ยังคงเติบโตต่อไป Dark Zone เริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ และจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายอาจเริ่มปรากฏตัวขึ้น และผลที่ตามมาเป็นสิ่งที่เราควรเป็นกังวล แผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์เป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่ประมาณ 80% ของเกาะ พวกมันมีความหนามาก จนสามารถกักเก็บน้ำแข็งน้ำจืดของโลกได้ประมาณ 8% เกือบตลอดทั้งปี พวกมันจะดูเหมือนแผ่นน้ำแข็งสีขาวขนาดยักษ์ที่ทอดยาวไปบนผืนแผ่นดิน แต่เมื่อถึงฤดูร้อนและอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น สิ่งต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไป น้ำแข็งจะเริ่มละลาย และเผยให้เห็นพื้นที่หินตามแนวชายฝั่ง และเมื่อคุณเข้าไปใกล้แผ่นดินมากขึ้น น้ำแข็งสีขาวที่เคยดูเรียบเนียนจะค่อยๆมีสีเข้มขึ้น และนี่คือ Dark Zone ที่ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 400 กิโลเมตรตามยาว และ 100 กิโลเมตรตรงจุดที่กว้างที่สุด ปรากฏการณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลพื้นฐานสำคัญ 2 ประการ อันดับแรกคือคาร์บอนสีดำที่เหมือนกับฝุ่นที่เกาะบนชั้นวางหนังสือนั่นแหละ น้ำแข็งในกรีนแลนด์ก็มีปัญหาเดียวกัน ลมจะพัดเอาฝุ่นและเขม่ามารวมกันที่บริเวณที่เป็นน้ำแข็ง แต่สิ่งที่ต่างจากชั้นหนังสือก็คือ คุณไม่สามารถเช็ดมันออกด้วยผ้าได้ ในกรณีของกรีนแลนด์ ฝุ่นที่ผสมกันนี้จะเกาะบนน้ำแข็งอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานับพันปี ดังนั้น Dark Zone จึงถูกปกคลุมไปด้วยชั้นฝุ่นละเอียดที่สะสมตัวกันมาเป็นเวลานาน ย้อนกลับไปในปี 2014 นักวิจัยได้วิเคราะห์ส่วนผสมที่สกปรกนี้ และพบว่าบริเวณน้ำแข็งที่มีสีเข้มกว่านั้นเต็มไปด้วยคาร์บอนสีดำ ซึ่งคาร์บอนสีดำนี้ไม่ได้จู่ๆก็เกิดขึ้นมาเองเฉยๆ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าส่วนใหญ่มันมาจากควันที่เกิดจากไฟป่าทั้งตอนเหนือของแคนาดาและ阿拉สกาในอดีต และคุณคงพอเดาได้ไม่ยาก คาร์บอนสีดำเป็นสีดำ ดังนั้นมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำแข็งดูมีสีเข้มขึ้น เหตุผลสำคัญประการที่ 2 ที่ทำให้แผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงฤดูร้อนนั้น เกี่ยวข้องกับสาหร่ายที่เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้ มันมีสาหร่าย 2 ประเภทใหญ่ๆ ที่เราจะพูดถึงคือ Ancylonema alaskana และ Ancylonema nordenskiöldii สาหร่ายทั้งสองชนิดนี้ชอบพื้นที่ที่มีน้ำเย็น ในช่วงฤดูหนาว สาหร่ายเหล่านี้จะอยู่ในสถานะจำศีลลึกลงไปในน้ำแข็ง และเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิ พวกมันจะเริ่มย้ายมาที่ผิวน้ำอย่างช้าๆ พอถึงฤดูร้อน พวกมันก็พร้อมที่จะออกดอก และดูดซับแสงแดดเกือบ 24 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อสังเคราะห์แสงและเติบโต โดยปกติแล้ว สาหร่ายเหล่านี้จะมีสีเขียว แต่เมื่อได้รับแสงแดด พวกมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ซึ่งนั่นเป็นวิธีธรรมชาติในการปกป้องตัวเองจากรังสีอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตราย และการเปลี่ยนสีนี้ยังทำให้แผ่นน้ำแข็งในกรีนแลนด์ดูเข้มขึ้นด้วย จนถึงขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือการขยายตัวของสาหร่ายเหล่านี้มีเพิ่มมากขึ้นทุกปี นั่นก็เพราะสาหร่ายเหล่านี้เจริญเติบโตได้ดีด้วยฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีอยู่มากมาย และมาจากแร่ธาตุที่เรียกว่าไฮดรอกซีอะพาไทต์ แร่ธาตุนี้พบได้ในหินชนิดหนึ่งที่สลายตัวเป็นอนุภาคฝุ่นเล็กๆ ที่จะถูกพัดพาไปบนน้ำแข็งโดยกระแสลม เมื่ออากาศอบอุ่นขึ้น หินก็จะแห้งมากขึ้น และลมแรงก็จะพัดฝุ่นมามากขึ้น ยิ่งมีฝุ่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีฟอสฟอรัสมากขึ้น ส่งผลให้สาหร่ายเติบโตมากขึ้นด้วย เห็นไหม มันเป็นวัฏจักร และมันก็แย่ลงทุกปี การศึกษาเรื่องนี้มีความสำคัญมากในการทำความเข้าใจว่าเหตุใดบริเวณมืดจึงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปี 2120 ขนาดของบริเวณนี้เพิ่มขึ้นถึง 12% แต่คุณอาจสงสัยว่าทำไมเราต้องสนใจด้วย ก็แค่น้ำแข็งมันมีสีเข้มขึ้นเองไม่ใช่หรอ มันก็ไม่เชิงหรอก แต่ลองนึกดูว่าคุณทนใส่เสื้อผ้าสีดำในวันที่อากาศร้อนจัดได้หรือเปล่า เสื้อผ้าสีดำจะดูดซับความร้อน และทำให้คุณรู้สึกร้อนขึ้น นั่นก็เพราะว่าพื้นผิวที่มืดกว่าจะดูดซับแสงแดดได้มากกว่า และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกับน้ำแข็งด้วย ฝุ่น คาร์บอนสีดำ และสาหร่าย ทั้งหมดส่งผลต่อความแปรปรวนของค่าสะท้อนแสงบนแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์ประมาณ 70%ค่าสะท้อนแสงเป็นเพียงคำศัพท์ที่ดูหรูหราสำหรับการสะท้อนแสงของพื้นผิว หากคุณใช้พื้นผิว2แบบ โดยพื้นผิวหนึ่งเป็นสีขาวเป็นมันเงา และอีกพื้นผิวหนึ่งเป็นสีเข้มขรุขระ พื้นผิวสีขาวจะสะท้อนแสงและความร้อนได้มากกว่า ทำให้มีค่าสะท้อนแสงสูง ในขณะที่พื้นผิวสีเข้มจะดูดซับแสงและความร้อนได้มากกว่า จึงมีค่าสะท้อนแสงต่ำ ในช่วงฤดูร้อน แผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์จะมีค่าสะท้อนแสงลดลง ซึ่งหมายความว่าน้ำแข็งจะดูดซับแสงอาทิตย์ไว้มากขึ้น และเมื่อน้ำแข็งดูดซับแสงอาทิตย์มากขึ้น มันก็จะละลายเร็วกว่าที่ควร ดังนั้นการทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นใน dark zone จึงมีความสำคัญมาก เพราะมันช่วยคาดการณ์ความเร็วในการละลายของแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์ และมันจะส่งผลกระทบต่อส่วนอื่นๆของโลกอย่างไร แผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์เป็นแผ่นน้ำแข็งที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก มันครอบคลุมพื้นที่เท่าขนาดแผ่นดินทั้งหมดในอเมริกาทางตะวันออกของแม่น้ำมิสซิสซิปปี และมวลน้ำแข็งมหาศาลของกรีนแลนด์มีความหนาเฉลี่ย 2.3 กิโลเมตร แต่น่าเสียดายที่น้ำแข็งละลายไปอย่างรวดเร็ว ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1990 กรีนแลนด์สูญเสียน้ำแข็งประมาณ 25 ล้านตันต่อปี แต่ปัจจุบันกรีนแลนด์สูญเสียน้ำแข็งประมาณ 234 ล้านตันต่อปี นั่นหมายความว่าน้ำแข็งละลายมากขึ้นเกือบ 10 เท่าในแต่ละปี ตามข้อมูลขององค์การนาซาคือ หากแผ่นน้ำแข็งในกรีนแลนด์ละลายหมด มันจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นประมาณ 7.4 เมตร ซึ่งอาจก่อให้เกิดหายนะแก่ประเทศที่อยู่ติดชายฝั่งและเมืองต่างๆทั่วโลก เนเธอร์แลนด์อาจจมอยู่ใต้น้ำ บาฮามาสอาจจมหายไปเกือบหมด และเกาะต่างๆของฟิลิปปินส์หลายแห่งก็อาจเสี่ยงต่อการหายไป ทั้งหมดนี้อาจฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่ไกลตัว และมันเป็นเรื่องจริงที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าแผ่นน้ำแข็งจะต้องใช้เวลาหลายร้อยหรือหลายพันปีจึงจะละลายหมด แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่ากรีนแลนด์ไม่ได้มีชั้นน้ำแข็งหนาเช่นนี้ตลอด เมื่อไม่นานมานี้นักวิจัยได้ตรวจสอบตะกอนบางส่วนจากก้นน้ำแข็งลึก 3.2 กิโลเมตรที่ขุดขึ้นมาจากใจกลางกรีนแลนด์อย่างละเอียด พวกเขาพบว่าดินมีร่องรอยของไม้จากต้นหลิว ชิ้นส่วนแมลง เชื้อรา และแม้แต่เมล็ดฝิ่น ฟอสซิลเหล่านี้จึงเป็นหลักฐานโดยตรงชิ้นแรกที่บ่งชี้ว่าแผ่นน้ำแข็งของกรีนแลนด์ละลายไปในช่วงธรณีวิทยาเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อประมาณ 400,000 ปีก่อน ในเวลานั้น กรีนแลนด์เคยเป็นทุ่งทุนราสีเขียวที่เต็มไปด้วยแมลงและพืช การค้นพบนี้ทั้งน่าสนใจและก็น่ากลัวไปพร้อมกัน เพราะมันแสดงให้เห็นว่าแผ่นน้ำแข็งเคยพังทลายมาก่อน และอาจเปราะบางกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยคาดไว้ในตอนแรก ยังมีสิ่งที่น่ากังวลอีกอย่างหนึ่ง การวิจัยล่าสุดได้รวบรวมน้ำที่ละลายจากน้ำแข็งในจุดต่างๆบนแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์ และพบว่ามันเต็มไปด้วยจุลินทรีย์หลายร้อยหรือหลายพันตัว ที่น่ากังวลก็คือจุลินทรีย์เหล่านี้อาจถูกปล่อยลงสู่มหาสมุทรในอนาคต และการศึกษาวิจัยบางส่วนได้ชี้ให้เห็นแล้วว่า พื้นที่ใกล้บริเวณที่มีน้ำที่ละลายจากน้ำแข็งไหลผ่านเป็นจำนวนมากนั้น มีความเสี่ยงสูงที่ไวรัสจะแพร่พันธุ์ไปสู่สิ่งมีชีวิตใหม่เหมือนจากสัตว์สู่มนุษย์ แม้ผู้เชี่ยวชาญจะเชื่อว่าโอกาสที่ไวรัสวันสิ้นโลกจะแพร่ระบาดจากธารน้ำแข็งมีน้อยมาก แต่มันก็ยังไม่ถึงกับเป็นศูนย์ ความจริงคือเรามีข้อมูลน้อยเกี่ยวกับจุลินทรีย์หลายพันสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนพื้นผิวน้ำแข็ง และก็ยังขาดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจเป็นอันตรายได้เพียงไหน ทั้งหมดนี้อาจฟังดูน่ากังวล แต่เราก็ยังไม่ควรตื่นตระหนกในตอนนี้ ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราไม่เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้แผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์มีสีเข้มขึ้น เรายังต้องวัดปริมาณฝุ่น สาหร่าย และคาร์บอนดำอย่างละเอียดมากขึ้น รวมถึงทำความเข้าใจให้ดีขึ้นว่า จุลินทรีย์ที่อาจเป็นอันตรายเหล่านี้ จะส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร ยิ่งเราเรียนรู้มากขึ้น เราก็สามารถคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ดีขึ้น แล้วเราก็จะสามารถเตรียมตัวรับมือกับพวกมันได้